สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อครับ พ้อกับคุณหมอคือเก่าครับ ก่อนนอนกะสิมาดึกแหน่ครับ บ่าวแตนหากะเบิ่งบอลจบ อะ นวดคือเก่าครับ นี่ เกิดมาเป็นแมวมักนวดก็ต้องนวดนะครับเนาะ หลังจากหยุดงานไป 2 มื้อแล้วก็ มื้ออื่นก็เตรียมพร้อมเฮ็ดงานปกติครับพี่น้องเอ้ย โควิดระบาดงานการก็บ่ค่อยมีครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อครับ นวดขึ้นนวดลง <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับพี่น้อง เบิ่งคุณหมอนวดหลายก็อย่าฟ้าวเบื่อคุณหมอเด้อ นี่ฮะ มื้อนี้มีคนคอมเมนต์ในเพจของคุณหมอครับพี่น้องว่า คุณหมอนี่เป็นแมวที่นวดเก่งที่สุดในโลกเลย <laughs> เอาพอแล้วบ่ลูก โอ้ โอ้ย หน้าบูดแท้นี่ฮะ ง่วงบ่เนี่ยหรือไงฮะ ง่วงบ่ลูก โอ้ ง่วง คุณหมอง่วงอะ ไปนอนเถอะลูก ไป ไปนอนไป ไหนที่คุณหมออยู่ไหน ที่ฟูฟู่อยู่ไหนลูก หืม ที่ฟูฟู่อยู่ไหน อ๋อ สินอนข้างแม่เนาะมื้อนี้เนาะ โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝันดีเด้อครับ บ่าวแตนก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอกับบ่าวแตนนำนะครับ มื้อนี้ก็ฝันดีเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ